สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่น้องอยู่กับบ่าวเฒ่านะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวเฒ่าสิมาเฮ็ดหม่องเลี้ยงหอยนะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ แล้วก็หอยขมนะครับ โดยการใส่ผ้ายางนะครับ ปูนะครับ บ่กดลงไปนะครับ ตีเป็นล็อกนะครับ ยาว 4 เมตรนะครับ สิเฮ็ดล็อกละ 2 เมตร คือเลี้ยงหอยขมอันหนึ่งนะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่อันหนึ่งนะครับ อยากจะเฮ็ดติดกันนะครับ โดยการปูด้วยผ้ายางนะครับ จะเป็นจั่งใดนะครับ ติดตามไปนำกันนะครับ สำหรับโครงการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ กับหอยขมนะครับ เบิ่งไปกับบ่าวเฒ่านะครับ ฝากติดตามช่องบ่าวเฒ่าเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันนะครับ ฝากไปเบิ่งกันครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ปรับเนื้อที่นะครับ ให้มันหาบจักหน่อยนะครับ ทำความสะอาดเป็นแป้นนะครับ หลังจากนั้นเราบ่าวเฒ่าก็สิตอกหลักนะครับ สูงประมาณ 50 เซนนะครับ รวมทั้งหมดหกหลักนะครับ ข้างละสามหลัก อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกสามหลักนะครับ จากนั้นก็สิตีฮาวนะครับ สองฮาว ฝั่งละสองฮาวนะครับ เพื่อกันบ่ให้ผ้ายางนะครับหลุดออกไปนะครับ ตีทั้งใต้กับข้างบนนะครับ สองฮาวนะครับ รวมสองด้านนะครับ แล้วค่อยตีทั้งสันนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ ตีโค้งแล้วนะครับ ตีลักษณะนี้นะครับ ใส่ขัน อันละสองขันนะครับ ฝั่งละสองขัน ต่อไปก็สิ ใส่ผ้าดำนะครับ ซึ่งขอบผ้าดำเราก็สิยึดด้วย ลีกไม้ไผ่นะครับ เพื่อความมั่นคงนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ใส่ผ้ายางแล้วไปแล้วทั้งสองล็อกนะครับกำลังเติมน้ำ นะครับ ล็อกหนึ่งไว้จะเลี้ยง หอยเชอรี่นะครับ อีกล็อกหนึ่งก็สิเลี้ยงหอยขมนะครับ นะครับใช้ ไม้ไผ่พันผ้านะครับกันไว้ มันจะไม่ดึงหลุดลงนะครับสำหรับผ้ายาง ต่อไปก็คือ เอาหอยมาปล่อยนะครับ ใส่น้ำประมาณนี้ก็พอนะครับ ประมาณ 20-30 เซนนะครับความลึกของน้ำ เพราะขอบนี้มันสิสูงประมาณ 50 เซน เอาละครับ ตอนนี้บ่อเราก็เตรียม เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็สิเอา พืชนะครับซึ่งเป็นจอกเป็น ผักตบนะครับ มา ลงนะครับ เพื่อให้หอยได้ อาศัยนะครับ ส่วนห่มนะครับ หลังจากใส่ผักตบใส่จอกแล้วก็สิ เอาหอยมาปล่อยนะครับ สำหรับสองบ่อนี้นะครับก็ ซื้อผ้ายางนะครับ เป็นเงินประมาณ300 บาทนะครับสำหรับสองบ่อนี้นะครับกว้าง 2 เมตรนะครับมณฑลนะครับ กว้างยาว2 เมตรมณฑลสองบ่อก็เป็น2 คูณ 4นะครับ บ่อละ2เมตรคูณ2เมตรนะครับ ตกบ่อละ150บาทนะครับสำหรับผ้ายางนะครับ ซื้อผ้ายางมาเมตรละ50บาทนะครับเป็นขายเมตร50บาทนะครับ แล้วแต่พี่น้องนะครับไปซื้อบางร้านก็ถูกบางร้านก็แพงนะครับบางร้านแค่40บาทนะครับ บางร้านก็50แล้วแต่นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ใส่รากไม้ยูคานะครับแล้วก็โครงไม้ไผ่ เฮ็ดง่ายๆนะครับ ตรงนี้ ขอผ้ายางนี่ใส่ลีกไม้นะครับพันนะครับ พาไม้ไผ่เป็นลีกแล้วก็พันผ้ายางซะก่อนนะครับมันสิบ่ได้ มันสิได้มั่นคงนะครับแน่น เวลาใส่น้ำมันสิบ่ได้หลุดลงนะครับ เพราะว่าเราบ่ได้ก้นหลุมนะครับเราแบบตั้งพื้นเลยนะครับ บางหม้องเพิ่นก็สิก้นหลุมหรือว่าเพิ่นมี กระเบื้องนะครับ มาล้อมสองข้างนะครับเราบ่ได้ล้อมนะครับมาตีไม้ซื่อนะครับ นะครับ ตีไม้รัดน้ำไว้ซื่อๆนะครับรัดผาไว้ซื่อๆ ขั้นตอนต่อไปก็คือปล่อย ผักอีโจกนะครับผักตบผักจอกนะครับเนี่ย เราค่อยจะเอาหอยมาปล่อยนะครับ ตอนนี้เราสิเอาบักหอย ตอนนี้เราสิเอาบักหอยลงก่อนนะครับเพราะว่ามีบักหอยจำนวนหนึ่งนะครับเราสิใส่ ตะกร้าแบบนี้นะครับแล้วก็เอาลงไปไว้ในน้ำนะครับ แล้ว ให้มันไต่ออกนะครับถ้าตัวใดมันไต่ออกก็แสดงว่ามันมีโอกาสรอดนะครับถ้าตัวใดมันบ่ออกจากกระตาแสดงว่า มันอาจสิตายนะครับ จะลงแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเราสิเอาบักหอยใส่ในตะกร้านะครับแล้วก็เอาแช่ไว้ในน้ำจังซี่นะครับ รอให้มันไต่ออกนะครับตัวใดมันไต่ออกแสดงว่ามันรอดนะครับ ถ้าตัวใดมันบ่ไต่ออกแสดงว่ามันอาจสิบ่รอดแล้วนะครับมันอาจสิตายนะครับเราก็สิเอาออกนะครับ รอให้มันไต่ออกเองนะครับ เป็นจอกเป็นผักอีโจกเป็นผัก ตบชวาเนี่ยนะครับ พืชน้ำนะครับไว้มันส่วนนะครับใส่ลงไป เพื่อบังแดดแน่นะครับ มันเป็นหลบภัยแน่นะครับเพราะว่าหอยมันต้อง ดีอยู่สินะครับ สำหรับบ่อนี้สิไว้ถ้าเลี้ยงหอยขมนะครับก็ใส่จกไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับหอยที่เอามานะครับ ประมาณโลกว่าๆนะครับหรือ2โล เอาใส่ตะกร้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาลงไว้ในน้ำนะครับ เทลงไปในบ่อเลยนะครับ เพื่อว่า ตัวใดนะครับ ที่มันแข็งแรงกับมันไต่ออกไปนะครับ ส่วนที่มัน บ่แข็งแรงนะครับก็ให้เหลือไว้ตะกร้านะครับเราก็เอาออกนะครับ เพราะว่า มันปล่อยไปก็จะตายนะครับ ใส่ตะกร้าแล้วก็ลงแช่ไว้ในบ่อแบบนี้นะครับ เพื่อให้ตัวใดที่มันแข็งแรงนะครับไต่ออกจากตะกร้าไปเองนะครับเราบ่ต้องเทลงนะครับ เผื่อว่ามีตัวอ่อนแอนะครับ มันตายนะครับ มันสิเฮ็ดให้มันเน่าได้นะครับ ตัวใดที่เหลืออยู่ในตะกร้าเราก็เอาออกนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับมันสิเหลือหลายปานใดนะครับ ในตะกร้านะครับ ส่วนบักหอยเชอรี่ที่เราปล่อยไปนะครับก็แข็งแรงนะครับไต่หากินอาหารได้แล้วนะครับ กินพืชได้แล้วนะครับ นี่นะครับ มันกำลังกินใบผักบุ้งนะครับที่เราปล่อยลงไปนะครับสำหรับหอยเชอรี่นะครับ ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราวางตะกร้าไว้คืนหนึ่งนะครับ หอยก็เริ่ม ไต่ออกนะครับ จากตะกร้านะครับแต่อยู่ บ่หลายนะครับ ตอนนี้มันลงไปอยู่ในอ่างนะครับ เดี๋ยวบางส่วนนะครับยังมันไต่ออกนะครับ แต่ว่าบางตัวก็ยังบ่ตายนะครับ นะครับ ลงไปในอ่างนะครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่กับหอยขมของบ่าวเฒ่านะครับ สิสำเร็จบ่หรือว่าจั่งใดนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับบ่าวเฒ่าสิมาเว้าสู่ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องบ่าวเฒ่านำแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ